แต่มีบางเรื่องคงอยากสิถามว่าเป็นอิหยัง โอ้ เป็นหยังเจ้าหญิงต้องรอเพราะเจ้าชายคนที่แอบอยู่รักพอแต่ว่าซึ้งบ่พอกัน ใจคือบางคนฉันหักพาเขามองใด รักได้โหดร้ายตรงนี้จะเบิ่งดีๆมันก็มีเด้อหัวใจ อกหักยามใด มันก็มีเด้อน้ำตา โลกปัจจุบันนี้นะครับผมโหดร้ายมากกับคนที่หน้าตาไม่ดี เพราะฉะนั้นคุณจะรอชาติหน้านะครับ ชาตินี้คุณก็หล่อก็สวยได้ ผมมั่นใจธีรพรคลินิกครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับอ่ากรรมการต้องดูที่โปรไฟล์เลยนะครับ ผมอาจจะจำไม่ได้นะครับ เพราะว่ารูปโฉมใบหน้าเป็นไงบ้าง ตอนนี้อยู่ในช่วงศัลยกรรมอยู่
ใช่ค่ะ
นะใช่
พันมาเต็มเปี่ยมเลยนะคะ
พันมาเต็มเปี่ยมเลย มีสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ กรรมการไม่มีนะครับผม.